ค่ะสวัสดีในวันฝนพรำนะคะ วันนี้พี่เพนนั่งทำอะไรอยู่หน้าบ้าน วันนี้พี่เพนมา รีวิวฟักทองหน่อยนะพอดีได้เม็ดฟักทองมาจากอาจารย์ปกรณ์นะยูทูบเบอร์คนเก่งท่านให้มาก็เลยแบบ ไม่แน่ใจสายพันธุ์นะคะรู้สึกว่าตอนนี้พี่เพนน่ะแยกได้ประมาณ5สายพันธุ์แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่าอันนี้ถ้าใครพอจะรู้ช่วยแนะนำด้วยนะอันนี้ละกันมาสายพันธุ์ที่1เนาะ นี่ตัวนี้ไม่รู้อะไร นับเรียงจากขวาไปแล้วกันเนี่ยสายพันธุ์ที่1มันไม่มีลายแบบตัวนู้นนะคะตัวนู้นจะมีลายกลีบเขาก็ลึกเหมือนกันแต่ไม่มีลายสายพันธุ์ที่1เนาะ อันนี้สายพันธุ์ที่2เห็นไหมกลีบเขาจะร่องลึกมากเลยตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้พี่เพนก็ไม่แน่ใจลองแยกดูน่าจะได้ประมาณนี้ดูเนื้อเขาสิคะพอดีตัวนี้ตรงนี้มันเสียนิดนึงพี่เพนเลยปาดออก ดูเนื้อเขาแน่นมากเลยอะถ้าทางจะเหนียวหนึบและอร่อยพี่เพนปาดตะกี้เนี่ยแหละอันนี้สายพันธุ์ที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่3อันนี้ใช่เขาเรียกข้าวตอกหรือเปล่าพี่เพนไม่รู้จะไม่แน่ใจนะคะเนี่ยค่ะ สายพันธุ์ที่3เนาะถ้าใครรู้ยังไงก็บอกพี่เพนด้วยละกันเรียงจากขวาไปซ้ายนะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ สวยมากๆเลยฟักทอง ส่วนตัวนี้เอกลักษณ์พิเศษของเขานะคะเขาจะตูดแหลมๆนิดนึง เนี่ยค่ะตูดแหลม สวยงามมากเลย ตอนนี้เพนกำลังจะคัดเมล็ดนะคะเอาเมล็ดแล้วก็เพื่อที่จะปลูกต่ออาจารย์ท่านให้มาหลายประเภทแต่ลืมเอาซองเก็บไว้เพราะมาปลูกตอนแรงเลยทีนี้พี่เพนเลยไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรทีนี้เดี๋ยวก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ไปถามอาจารย์อีกทีละกัน <laughs> ส่วนตัวนี้ค่ะมีอยู่ลูกเดียวโดดๆก็ไม่แน่ใจว่าคือตัวไหน แต่ไอตัว butternut อะ ไม่ได้พี่เวนมันเน่ามันเสียหมดเลยพี่เวนปลูกเร็วไปหน่อย ได้เม็ดมาแล้วตื่นเต้นไงคะแล้วก็เลยรีบปลูกเลยไม่ได้เลย ตรงนี้ก็เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้แหละสายพันธุ์ฟักทองเนาะอยากทราบจริงๆเนี่ยฮะ ก็มานั่งรีวิวใครพอจะรู้ก็บอกพี่เพนด้วยแล้วกัน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ